นายอรรถพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกล่าวถึงแนวทางในการส่งเสริมการเพาะเลี้ยงตัวเงินตัวทองเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจหลังจากที่ประชุมคณะกรรมการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่ามีมติให้มีการเพาะเลี้ยงได้โดยได้มีการกำหนดราคาสำหรับพ่อแม่พันธุ์ที่จำหน่ายจากสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าของกรมอุทยานอยู่ที่ตัวละห้าร้อยบาทเนื่องจากปัญหาประชากรตัวเงินตัวทองที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นในปัจจุบันเป็นหนึ่งในประเด็นสำคัญที่คณะกรรมการได้มีการหารือกันแม้ว่าตัวเงินตัวทองจะจัดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองซึ่งการครอบครองฆ่าหรือจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตมีโทษทางกฎหมายอาทิโทษจำคุกไม่เกินสิบปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาทแต่ภายหลังมีการแก้ไขกฎหมายเพื่อให้สามารถเพาะพันธุ์ตัวเงินตัวทองได้เพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจอย่างไรก็ตามผู้ที่ประสงค์จะเพาะเลี้ยงต้องได้รับอนุญาตจากกรมอุทยานก่อนโดยจะมีขั้นตอนการตรวจสอบคุณสมบัติเช่นกรงสถานที่และสภาพแวดล้อมโดยรอบ